รัฐบาลโปแลนด์เริ่มบังคับใช้มาตรการตรวจสอบพรมแดนชั่วคราวกับเยอรมนีและลิทัวเนีย โดนัลด์ ทุสก์นายกรัฐมนตรีโปแลนด์ระบุว่ามาตรการดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อยับยั้งการค้ามนุษย์และการอพยพผิดกฎหมายและจะมีผลบังคับใช้ชั่วคราวเท่านั้นแต่การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากเยอรมนีภายใต้การนำของฟรีดริช แมสนายกรัฐมนตรีสายขวากลางยกระดับการตรวจเข้มตามแนวชายแดนทั้งหมดแม้โปแลนด์จะไม่ใช่ประเทศแรกในเขตเชงเก้นที่กลับมาใช้มาตรการควบคุมพรมแดนชั่วคราวแต่สะท้อนแนวโน้มของรัฐบาลในหลายประเทศในยุโรปที่กำลังสร้างอุปสรรคให้ระบบการเดินทางไร้พรมแดนของสหภาพยุโรป ตลอด 18 เดือนที่ผ่านมาประเทศในเขตเชงเก้นอย่างเยอรมนี เบลเยียม และเนเธอร์แลนด์กลับมาใช้มาตรการควบคุมพรมแดนเพื่อรับมือกับปัญหาผู้อพยพผิดกฎหมายที่ส่งผลกระทบต่อระบบการรับผู้ลี้ภัยของแต่ละประเทศเยอรมนีเริ่มควบคุมพรมแดนกับโปแลนด์ตั้งแต่ปี 2023 และเมื่อไม่นานมานี้ได้ประกาศใช้แนวทางที่เข้มงวดขึ้นเช่นการปฏิเสธผู้ไม่มีเอกสารและส่งตัวกลับโปแลนด์ตามข้อตกลงทวิภาคีและกฎหมายของสหภาพยุโรปทางการโปแลนด์ได้แสดงความไม่พอใจเนื่องจากการกระทำดังกล่าวเป็นการแบกรับภาระอย่างไม่เป็นธรรม ขณะเดียวกันกลุ่มขวาจัดในโปแลนด์ออกมาชุมนุมต่อต้านการอพยพพร้อมกล่าวหาเยอรมนีว่าส่งผู้อพยพกลับโปแลนด์โดยไม่ตรวจสอบต้นทางอย่างเหมาะสมซึ่งเยอรมนีปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว ปัจจุบันมีตำรวจและทหารหลายร้อยนายประจำการอยู่ตามจุดผ่านแดน 52 แห่งที่ติดกับเยอรมนีและอีก 13 แห่งที่ติดกับลิทัวเนีย รัฐมนตรีมหาดไทยโปแลนด์ระบุว่ามาตรการเหล่านี้จำเป็นต่อการป้องกันการอพยพผิดกฎหมายและจะมีผลบังคับใช้เพียง 30 วันแต่หากเยอรมนียังคงจัดตั้งด่านตรวจตามแนวพรมแดนต่อไปโปแลนด์จะไม่ยกเลิกมาตรการนี้เช่นกัน
Że ta decyzja rodzi pewne konsekwencje dotyczące swobody przepływu osób, ale zadaniem Straży Granicznej jest tak naprawdę skuteczne blokowanie nieuzasadnionego, nieuprawnionego odsyłania przez stronę niemiecką migrantów, jeśli takie miało być miejsce, i po to, żeby móc uzyskać kontrolę nad tym procesem, trzeba przywrócić kontrolę na granicy. Nie ma innej drogi.
ระบบเชงเก้นเริ่มมีผลบังคับใช้ในปี 1995 เพื่อเปิดทางให้ประชาชน 450 ล้านคนในยุโรปสามารถเดินทางได้โดยไม่ต้องแสดงหนังสือเดินทางภายใน 29 ประเทศทั่วทวีปรวมถึงบางประเทศนอกสหภาพยุโรปอย่างนอร์เวย์และสวิตเซอร์แลนด์ ระบบเชงเก้นถือเป็นกลไกสำคัญของความร่วมมือการค้าในยุโรปนับเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้สินค้าบริการและแรงงานสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างเสรี แต่ปัจจุบัน 11 ประเทศหันมาใช้มาตรการควบคุมพรมแดนชั่วคราวภายในเขตเชงเก้น อ้างเหตุผลแตกต่างกัน เช่น การหลั่งไหลของผู้อพยพผิดกฎหมาย การลักลอบค้ามนุษย์ ความเสี่ยงจากการก่อการร้าย หรือภาระต่อระบบรับผู้อพยพ อิตาลีได้อ้างภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายที่อาจแฝงตัวมากับผู้อพยพ ผ่านเส้นทางคาบสมุทรบอลข่าน ตลอดจนวิกฤตในตะวันออกกลางและยูเครน รวมถึงการเตรียมการรักษาความปลอดภัยในช่วงปีศักดิ์สิทธิ์ของคริสตจักรโรมันคาทอลิก
Bardzo rzadko ich widać, a jeżeli są, no to na razie tutaj nie utrudniają nam życia. Raczej pomagają, bo brakuje rąk do pracy.
No 90% naszych klientów to są Niemcy. To może skutkować tym, że będziemy mieć mniejszy ruch, mniejszy utarg, ale wydaje mi się, że kontrole są jak najbardziej potrzebne.
แม้มาตรการตรวจคนเข้าเมืองที่ประเทศเหล่านี้ใช้อยู่จะเป็นเพียงมาตรการชั่วคราว แต่หากแนวทางดังกล่าวถูกนำมาปฏิบัติอย่างถาวร อาจส่งผลกระทบให้ระบบเชงเก้นที่เป็นหัวใจของความร่วมมือยุโรปสั่นคลอนอย่างรุนแรง และอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของความร่วมมือนี้ในอนาคต สุขสดชื่น สุขสมจิต Thai PBS รายงาน